สวัสดีรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้
เราไว้เลย
ได้คลิปหนึ่งก็ได้นอนหลับ อันนี้เป็นคลิปที่สองสวัสดีค่ะอ้ายคนสวย
เห็นตามหาเบาอีก หาบ่แม่นแม่น้อง
อันแม่ตื่นแล้วแต่ว่าลูกก็ยังนอนอยู่เด้อพี่น้องเด้อคุณ
ตัวผู้ตัวเมีย
อยู่ไส
ตัวผู้ตัวเมีย
อันแม่ตื่นแล้วแต่ว่าลูกก็ยังนอนอยู่พี่น้อง
พูดเลขเลย
สมพงษ์
สมพงษ์
สมพงษ์เหรอ อันนี้ดรสมพงษ์เลยเนาะ
ผู้ใดอั่น
น้องได้
ล่าสุด
บ่แม่นอยู่หน้าสาว
เราย่านกบ
พี่น้องหันตกใจ
ฮะ
บ้านพ่อเอก
เฮ้ยห้องขาดอยู่นี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละอยู่นี่
ฮะนี่บ่แม่
ที่ใส่บ่ดีเลย เดี๋ยวบ้าเองนี่เดี๋ยวลอยไปได้จังใด
อยู่นี่อยู่นี่
ป้าดสืบจนหูจัก
สายสืบสืบมาแล้ว
สืบจนหูจัก
เบิ่งลอยไปได้จังใดบ้านห้องขาด นี่อยู่นี่
สืบจนหูจัก
สืบจนหัวพี่น้อง
เก่งค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละไปเดี๋ยวนี้ละ
บ้านไหนก็แม่ แม่บ้านไหน
นี่อยู่นี่
บ้านของขาด
นี่นี่
แอดมินขาดของ
ป้ายของขาดไม่ขาดของ
เดี๋ยวไปหาแม่เจ้าคือกล้าผ่านไปเพื่อนข่อย ฮะ นาราเจ้าคือกล้าลอยไปผู้เดียว
ว่านบอเลยบอเลย
บ่แม่นบ่ได้นอนเลยนั่งโคโลอยู่นี่
นั่งคน
เออน่ะ
บ่ใช่แล้วแอบแอบได้นี่นี่มีแผนได้นี่
ล่าสุดเรา
นี่
เราจับได้แล้ว
เก่งกักเด้อโทรศัพท์หาเครื่อง
เฮ้ยคักเนาะ มีการหอไปให้
ย่านเครียดย่านเครียด
ตอนนี้
แม่น้อยแล้วเครียด
ตอนนี้อยู่ห้องขาดนี่มันบ่นี่แนมแนมไปนี่เห็นอยู่นี่มันบ่โอ้ยจะยังโคโลเคเลใช้เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
ใส่มันอยู่ตรงไหนมงก้อกล้วยอันบอก
หยอกว่าหัวด้วยค่ะพี่น้อง
เห็นแล้วนั่น
เน่ชื่อใส่ เอ้า
อายุใกล้ๆนี่บ่
บอกราคาสีฟ้าบอก
เอาดีๆอยู่ใสนั่นแม่นบ่รถคันขาวๆแม่นบ่แม่นบ่
แสดงว่านั่งอยู่ไกล
ย่างขามทงไปเดี๋ยวนี้ละ
บักโดบักโดบักโด
เอกแรงมาก
สั่งป่าอยู่นี่อีหลีเอง
แมน แมนแมนอีหลี
บ้านอุ้งอิงเป็นทางผ่านบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเขาทางนั้นแล้วเนาะ
ทางผ่าน
โป่งบ่
ทางผ่านอีหลี
มีการโป่งกันบ่นี่
นี่ทางผ่านนี่แนมเห็นอยู่นี่เดี๋ยวสิขี่รถไปเดี๋ยวนี้ล่ะบ่ได้บ่ผ่าน
<laughs>
นะ บ้านลุงยิงไปทางผ่านแล้วอะนะ
ทางผ่านไปซะแล้ว
แล้วสิเป็นไดเนี่ย โทรศัพท์หาเครื่องคนเดียว
เก่งค่ะ
จะมีละ ค่อยต้องไปแล้วค่อยบ่ไปบ่ได้ บ่ผ่านเด้อเจ้านี่บ่ผ่านเด้อหูทางไปทางมา
บ่ผ่าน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 
หูฮะ หูทางไปทางมาแล้วเนาะบัดนี้หูไปเบิดแล้วเนาะบัดนี้
ตอนนี้ FC 1,400 คนเด้อฟังอยู่
อยู่นี่เอก แม่นบ่แนมไปนี่เห็นแม่นบ่หน้าสวนน่ะ
เอกบ่าวเอก ตอนนี้
หน้าอยู่นี่แล้วแม่นสานั่นบ่
FC 1,482คนกำลังเบิ่งอยู่
หน้าอยู่ทางนี้เหรอ
กำลังฟังอยู่ บ่าวเอกผ่านบ้านอุ้งอิงไปเซย
เขาว่ากันน้ำหาหมดมือเนาะ
เขาว่ากันนำหาบ่าวเอกเบิดมือว่าซั่นแม่หน่อยใส่โทรศัพท์สิหาเครื่องคนเด้
สิพาย่างไปเบิ่งการก่อสร้างเนาะ ก่อสร้างมาถึงไหนแล้วอะไรยังไง สร้างไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็สิฮอดยามเลิกงานแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วกลับคืนมาก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วมั้ง เพราะว่าเพิ่นสร้างบ่เดียวเดะเพิ่นเฮ็ดแบบ หน่วยพลังงานเพิ่นหลายแรงคนงานก็หลายพี่น้อง นี่เลย
อันแม่ก็เงียบกริบเลยบัดนี้แม่เฒ่าก็บ่ไปพอกันเลยบัด
จะเลิกงานแล้วบ่จ้า สวัสดีค่ะ สิเลิกงานแล้วบ่ อ๋อค่ะ หลังหนึ่งนี่ใช้เวลาสร้างโดนปานใดจ้ะ
แล้วแต่สัญญาเพิ่นจ้ะ
แม่นบ่ อันนี้สัญญาจักปี
บ่ฮู้คือกันต้องถามเฮีย
แล้วแต่เพิ่นสร้างแม่นบ่
จ้ะแล้วแต่เพิ่นทำสัญญากันนะ
อ๋อ มื้อนี้มีคนงานจักคนจ้ะ
อันนี้ทีมหนู20กว่าคนค่ะ
20เอามาเป็นทีมเนาะ ดีค่ะ
ครับ
เนี่ยเจ้าของผู้สร้างบ้านมาแล้วพี่น้อง เจ้าของโครงการ ศรีสะเกษสร้างบ้าน
มาตรวจลูกพี่มาตรวจลูกพี่
มาตรวจ
<laughs>
ปีนี้จักหลังค่ะ
อืมปีละประมาณ
บ่เดี๋ยวนี้คือสร้างคู่กันอยู่ตอนนี้แบบนี้
ตอนนี้บ่รุ่น
แม่นจ้ะ
ทั้งหมดตอนนี้บ่
จ้ะ
อ๋อรอบหนึ่งประมาณ15หลัง
15หลัง
ประมาณ2เดือนนี่แหละประมาณ15หลัง
อ๋อค่ะ
ครับ รอบหนึ่งว่าเดือนหนึ่งประมาณเฉลี่ยประมาณเกือบ10หลังใช่ครับ ก็
เก่งมาก
ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆ เพิ่นก็สิมาตรวจงานเนาะยามมื้อแลง อันนี้ก็คือบ้านตุ๊กตานะคะ นี่ บ้านตุ๊กตา ตุ๊กตา บ้าน อันนี้ก็สิเป็นบ้านตุ๊กตาแบบเสร็จแล้วก็สิเอาตุ๊กตามาไว้นี่ ตุ๊กตาอีหล่า อีหล่าบ่อยู่ไปออกงานกับพ่อโจเนาะ เดี๋ยวก็สิไปเจอกันอยู่กับงานนั่นแหละ อันนี้คือช่องแบ่เนาะพี่น้องเนาะ ช่องแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง เนี่ย แมวตัวนี้ชื่อตูรูแม่นบ่ ตูรูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าย มาจักรอบแล้วมื้อนี้
ผมก็มารอบเช้าแล้วครับมา
อ๋อ
จัดการเพิ่นรอบเช้าแล้วก็เข้าไปพักผ่อนครับ เพราะว่าเขางานกะดึก
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ออกมาว่าสิมาปล่อยเพิ่นรอบค่ำพอดี เบิ่งพื้นที่
เลา
สร้างเพิ่นเราก็เลยบ่อยากปล่อยครับ
ใจดีคักพี่น้องบ่ได้แม่นเลี้ยงแต่แบ้เดะเทิงหมาเทิงแมวเทิงแบ้แบ้อีกสองตัวแล้วก็ หมาอีกแมวอีก คือเลี้ยงให้ ทุกอย่างเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เทิง
เบิ่งซอยเพิ่นทุกอย่าง
เบิ่งช่วยกัน คันผู้ใจบ่ดีบ่งามก็โอ๊ยเลี้ยงให้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ คือ ต้องยกโป้ให้อ้ายเลาอีหลีพู้น เบิ่งหญ้าเพิ่น บ่อึดแนวกิน คันมานี่รู้จักเลยแม่นบ่ว่าต้องเอาอันนี้มาให้
แม่นครับ
อืม
แอวเมื่อกี้เพิ่นอยากลงแอวแอวหาแม่นเด็กน้อยก็แม่นให้เกี่ยวขี้ดินแล้วพวกนึง
อืม
หิวนำหิวนำอยากลงนำเพิ่นก็
อยากลงขี้ดิน
แม่นครับอยากปกติค่ำๆก็สิปล่อยเพิ่นลงแต่มื้อนี้ผมเห็นพื้นที่เขาสร้างเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะเพิ่น
อ๋อ มันอันตราย
เทเสาตอม่อก็เลยว่า
ห่ามันตกหลุมเนาะ
แม่นครับ ก็เลยมื้อนี้บ่ปล่อยดีกว่า ก็เลยให้อาหารเพิ่น
อ๋อ อันใบที่มันกินมันใบอิหยังล่ะคะน่ะ
มื้อนี้ได้มีใบกฐินครับใบกฐินกับใบอะลางแล้วก็ใบฮังฮุ้งครับสามอย่างเอามามัด
หายากบ่
มันก็มีในพื้นที่ครับ
อ๋อ ลี้เอาลี้เอาโลดว่าติ
หาเด็ดเด็ดแหนงมัน หักหักมาเลย เวลาเลิกงานจั่งซี้ก็ไล่เก็บมาตั้งแต่โรงงานเลยครับ
อาจ้ะ
เก็บมาตั้งแต่โรงงานไล่เก็บข้างทางมาเลย เก็บมาเผื่อยามมื้อเช้าเผื่อยามมื้อแลง
อืม
มื้ออื่นก็เก็บใหม่แต่ว่าคนเลี้ยงหลายครับเดี๋ยวนี้ก็ แย่งอาหารกัน
แม่นบ่
แย่งอาหารกัน
ฝั่งนี้ก็ก่อสร้างกำลังสิเลิกงานพี่น้อง อันนี้อ้ายเลาก็เลี้ยงดูแบ้เทิงแมวเทิงหมาให้ โอ๊ย ให้ อ้ายเพิ่นเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกันในช่อง คนอิหยังเกาะ
ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ทองพูน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะในช่องเพิ่นตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่แล้วเนาะจ้ะ
ตอนนี้21,000ครับ
โอ้สุดยอดมากแล้วพี่น้องก็เข้าไปกดติดตามให้อ้ายเลาแหน่เด้อ ก็ส่ำ ก็ให้ถือว่า ส่ำช่องเดียวกันล่ะไปเอาพี่น้องเอาผู้ใดก็ต้องการอยากให้คนเข้าไปติดตามเนาะ เพิ่นก็อยากมียอดผู้ติดตามแล้วก็เลาสิได้มีกำลังใจ หาหญ้าหาหยังมาให้แบ้นะพี่น้อง ดูแลช่วยกัน เมื่อคืนได้ไปบ่
บ่ครับให้แม่ไป
อ๋อ
ให้แม่ไปผมก็มานอนอยู่นี่กับปู่เพิ่นจนฮอด
จ้ะ
ไอ้อุ๋งอิ๋งเล่นคอนเสิร์ตแล้วล่ะพอผมเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นเล่นคอนเสิร์ตแล้วผมก็กลับเข้าไปนอน
อ๋อค่ะ
ให้แม่ไปดีกว่า แม่เพิ่นอยากไป
ขอบคุณอ้าย ขอบคุณอ้ายเลาหลายๆเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe ทางหนึ่งก็เป็น สมพงษ์ก็เป็นกบล่ะไปพี่น้อง กบก็ดังเพราะกบโอ้ย ทั้งสมพงษ์ทั้งสมทรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันในงานนะคะขอบคุณค่ะ